พบกับกีวีอีกแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องและตามการ request นะคะ จากน้องเจนนะคะ รุ่นน้องปโทและ น้องแพมนะคะ ที่เพิ่งวางสายไปเมื่อกี้เลย request มาหนักมากว่าพี่กีวีขาทำยังไงทำไมถึงดูแลรูปร่างตัวเองดีขนาดนี้ เมื่อวานแอบดีใจเบาๆค่ะว่ามีคนแชร์รูปของเราตั้งเยอะแน่ที่ โชว์หน้าท้องนะคะกับตัว gb เอ่อตัว gb Spa หรือว่า Galvanic Body Trio ตัวนี้ไปนะคะว่าแบบโอ้โหทำไมเอวสวยทำไมหน้าท้องสวยจังเคล็ดลับง่ายๆบอกแล้วไม่ยากดูอยู่ห้องเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าและวันนี้นะคะกีวีจะทำแบบทั้งตัวก็คือจะทำต้นขานะคะหน้าท้องและต้นแขนด้วยเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีอีกแล้วนะคะ Galvanic Body Trio ตัวนี้น่ารักไหมคะและก็ตัวนี้เลยค่ะทำงานคู่กัน ageLOC Body Shape Gel นะคะตัวนี้ทำงานคู่กันพระเอกกับนางเอกจะต้องอยู่คู่กันเป็นเรื่องปกตินะคะง่ายมากๆเลยอีกตัวหนึ่งที่กิวี่แนะนำที่เพื่อนๆจะต้องมีนะคะ เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mix ตัวนี้นะคะเป็นตัวผลักนะคะตัวเจล ตัวเจลที่เป็นตัวสลายไขมันหรือว่าตัวสลายเซลลูไลท์นั่นเองนะคะเพื่อให้สู่ชั้นลึกของตัวผิวมากขึ้นถ้ากิวี่ทำเองจะบอกว่าคือเปลือยนะคะก็คือจะถอดกางเกงแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะยอดไลค์จะเยอะเกินนะคะก็เลยฉีดแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะทำแค่นี้โอเคค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะง่ายมากเดี๋ยวกิวี่ทำต้นขาก่อนนะคะโอเคค่ะวันนี้เมื่อวานทำขาข้างข้างขวาไปแล้ววันนี้ทำขาข้างซ้ายเพื่อนๆดูนะคะฉีดไปเลยค่ะ เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mix นะคะ เห็นไหมคะฉีดไปเลยถ้ากีวีทำนะคะกีวีจะทำทีละครึ่งขานะคะขาด้านนอกนะคะครึ่งหนึ่งแล้วก็ขาด้านในครึ่งหนึ่งนะคะทำทีละเอ่อข้างละสิบนาทีก็ได้ค่ะ โอเคฉีดไปให้ชุ่มเลยค่ะ ง่ายมากนี่ค่ะเครื่องนะคะใส่ยางไว้แล้วนะคะกันลื่นมือต้องเปียกน้ำนะคะโอเค เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าต้องใช้คลื่นกระแสไฟฟ้านะคะที่เรียกว่า Galvanic ทำงานคู่กันนั่นเองบีบตัวเจลนะคะไปที่เครื่องแบบนี้ บีบมากบีบน้อยก็อยู่ที่ความใหญ่ของขาเรานะคะว่าเซลลูไลท์ของเราเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะคะโอเคแล้วก็กดเครื่องนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ เครื่องจะทำงานห้านาทีนะคะ ถูไปเลยค่ะ ง่ายมากเห็นไหมคะเวลาถูวนนะคะ เวลาเพื่อนๆถูวน เครื่องจะทำงานนะคะเครื่องจะดังปี๊บปี๊บเวลาถูวนให้วนเป็นเอ่อเปลือกหอยนะคะเป็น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 รูปก้นหอยนะคะเวลาวนให้ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ จากที่คลิปที่แล้วที่พี่ทำให้ดูลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะทำทีละครึ่งขา พอหมดห้านาทีนะคะเราก็กดใหม่อีกห้านาทีตัวนี้นะคะจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการลดเซลลูไลท์นะคะลดไขมันส่วนเกินหรือว่าไขมันที่เราไม่พึงประสงค์ที่จะให้มีนะคะเอ่อกีวีจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาใส่กางเกงขาสั้นแล้วอะมันจะเป็นเป็นเม็ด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 เล็กๆก็คือเป็นเซลลูไลท์ที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นตรงต้นขาด้านหลังมากกว่านะคะเวลาที่เพื่อนๆวนนะคะหรือว่าน้องเจนนะคะดูนะคะน้องเจนวนนะคะหนูวนวนวนเป็นรูปก้นไหและเก็บไว้ตรงตรงก้นนะคะแต่ของกีวีเนี่ยถ้ากีวีทำเองนะคะกีวีจะวนตรงช่วงเนี้ยค่ะเยอะมากเลยเพราะว่าเออเมื่อก่อนกีวีหนักเจ็ดสิบนะคะอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไปนะคะเอ่อ กีวีจะลดคือมันจะเป็นผิวเปลือกส้มอะค่ะเป็นเป็นผิวที่ยังมีรอยแตกของการการอ้วนอยู่เวลาทำแล้วเนี่ยเห็นผลชัดมากเลยว่าเออขาขากีวีเนี่ยเนียนขึ้นนะคะเรียบขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ย เนียนขึ้นแล้วก็สิ่งที่เห็นชัดมากเลยคือมันกระชับมากขึ้นแล้วเคล็ดลับของกีวีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกีวีจะ ทำแบบเนี้ยก่อนก่อนที่จะไปต่อยมวยนะคะเหมือนตีไขมันให้แตกก่อนหรือว่าทำเซลลูไลท์ตรงเนี้ยให้มันแบบสลายไปสู่ชั้นลึกระดับที่สามก่อนเพราะว่าเอ่อตัวตัวกาวานิกตัวเนี้ยค่ะมันทำงานมันทำมัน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 เป็นการสลายไขมันจนถึงระดับยีนผิวนะคะคือระดับลึกมากคือซึ่งไม่ใช่แค่ระดับเซลล์เท่านั้นเพราะว่าระดับยีนเนี่ยมันเป็นเอ่อโมเลกุลที่เล็กที่สุดในร่างกายเรานะคะเวลาที่กีวิตีตีตีไปแล้วเนี่ยก็จะแบบไปออกกำลังกายเพราะว่าเอ่อของเสียที่มันออกไปไปจากในร่างกายเรา มันก็จะออกจากทางปัสสาวะเนาะสังเกตได้เลยเวลาแบบทำเสร็จแล้วอ่ะเอ่อปัสสาวะมันจะข้นกว่าปกตินิดนึงนะคะแล้วก็ไปออกกำลังกายมันก็จะทางเหงื่ออีกเห็นไหมออกได้ทั้งสองทางเนี่ยคือ เนี่ยค่ะน้องวนๆไปแบบนี้นะคะแล้วเก็บไว้ตรงก้นกบตรงนี้ เป็นรูปก้นหอยนะคะ โอเค พอเราทำขาเสร็จแล้วนะคะข้างละสิบนาทีนะคะพอหมดห้าเรากดหมายห้านะคะขาข้างในห้านะคะทำเหมือนกันทั้งขาซ้ายและขาขวาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่กีวีจะทำตรงหน้าท้องให้ดูโอเคเรามาดูหน้าท้องกันเลยดีกว่าค่ะต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนของการทำสปาหน้าท้องนะคะที่กีวีบอกไปเมื่อกี้นะคะว่าทำต้นขาแล้วเราจะมาทำสปาหน้าท้องก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายก็คือตีไขมันต้นขาแล้วมาตีไขมันแล้วก็มาเซลสลายเซลลูไลท์ตรงหน้าท้องกันดีกว่าเห็นหน้าท้องของกีวีไหมคะสวยงามมากทำยังไงนะคะอย่างที่บอกทุกคนต้องมีวินัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าการทำบอดี้สปานั่นเองนะคะโอเคเหมือนกันค่ะทุกอย่างขั้นตอนเหมือนกันหมดเลยก็คือว่าเพื่อนๆนะคะฉีด P R N A P C A Moisture Mix นะคะฉีดไปที่หน้าท้องนะคะแบบนี้ นะคะ และก็มือเปียกน้ำด้วยเหมือนเดิม นะคะ เหมือนเดิมค่ะ Galvanic Body Trio นะคะ บีบตัวเจลเหมือนเดิมทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ เทเสร็จแล้วนะคะมือที่ปิดเปียกน้ำนี่แหละอ่าเดี๋ยวพี่วิขอทำข้างขวาบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าถนัดขวาเนาะ โอเคค่ะ มือเปียกน้ำนะคะ กดเครื่องไปที่หนึ่งครั้งห้านาทีกีวีก็ทำหน้าท้องสิบนาทีนะคะโอเคค่ะวนเหมือนเดิม นะคะวนเหมือนเดิมเห็นไหมคะหน้าท้องก็สวยด้วยนะคะต้นขาก็สวยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำต้นแขนกันนะคะเวลาวนๆเหมือนเดิมค่ะ วนเป็นรูปก้นหอยนะคะเพราะว่าของเสียเนี่ยมันจะเก็บอยู่ตรงสะดือนะคะเวลาที่เราวนวนเก็บไว้เนี่ยเวลาวนวนไปทางขวาแบบนี้นะคะ วน มีปัญหาตรงส่วนไหนเราก็ทำตรงส่วนนั้นเป็นพิเศษนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนวันนี้มีอะไรให้ดูเพื่อนๆไม่เชื่อเนาะหลายคนไม่เชื่อว่ากีวีเคยอ้วนคือพูดปากเปล่าไม่มีคนเชื่อหรอกค่ะคนไทยเป็นแบบนี้ถึงแบบต้องทำให้ดูถึงจะเชื่อว่าแบบกีวีอ้วนจริงๆนะคะกว่าจะได้หุ่นแบบนี้นะคะกว่าจะได้เอวคอดๆแบบนี้ออกกำลังกายด้วย gb Spa ด้วยนะคะทำแบบนี้อ๋อตรงเอวทำแบบนี้ค่ะ นะคะตรงเอวทำแบบนี้ถูเข้าไปนะคะถูเข้าไป เอวคอดๆอยากให้มันคอดเราก็หมั่นทำนะคะบ่อยๆนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะ วนนะคะหน้าท้อง วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีอะไรจะให้ดูกีวีมีอะไรจะให้ดูด้วย ใครไม่เชื่อว่ากีวีอ้วน นี่ดูกันเลยอ้วนไหมให้พูด ดูค่ะ เพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ อ้วนไหมคะอ้วนมากๆดูแขนสิคะและดูต้นขาใหญ่มากอันนี้น้ำหนักประมาณเกือบเกือบหกสิบค่ะ เกือบเกือบหกสิบและมีอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวจะไม่เชื่อดูเบ้าหน้าสิคะดูความอ้วนดูความแขนใหญ่ความใหญ่ของแขนอันนี้เป็นรูปที่เพิ่งไปขุดเจอมานะคะคืออยากจะ before after เพื่อนๆเห็นมากเลยคือแบบมันอ้วนมากๆหน้าก็แบบบานมากเลย นะคะโอเคหมุนไปแบบนี้นะคะ มีน้องแพมค่ะถามกีวีว่าพี่กีวีค่ะเนี่ยหนูไปเข้าคอร์สมาแพงมากเลยแล้วเวลาทำแล้วเนี่ยคือหนูซื้อเครื่องเนี้ยไปอ่ะจะคุ้มไหมบอกเลยค่ะว่าคุ้มและพี่กีวีไม่ใช่ซื้อมาอย่างเดียวนะคะใช้ด้วยใช้จริงนะคะแล้วก็ออกกำลังกายจริงแล้วก็ถูเอวให้มันคอดเนี่ยจริงเห็นผลไม่เห็นผลทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำหรือเราไม่ทำซื้อไปวางเฉยๆเอวก็ไม่คอดนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราออกกำลังกายแต่เราไม่เราไม่ฟิตเนสเราไม่ออกกำลังกาย หน้าท้องมันก็ไม่มาเนาะโอเค เนี่ยค่ะวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนถึงเพื่อนๆอาจจะทำประมาณห้านาทีกีวีทำประมาณสิบห้านาทีนะคะหรือว่าสิบนาทีก็ได้แต่เต็มที่เลยก็ควรทำประมาณสิบถึงถึงสิบถึงยี่สิบนาทีนะคะไม่เกินนี้เพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำเกินไปหรือว่าแบบบางคนอยากจะผอมเร็วมากๆคือแบบโอ้โหอัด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 ไปเลยทีเดียวเนี่ยบางทีสามสิบถึงสี่สิบนาทีเนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้เจลที่มันอยู่ตรงตรงพื้นพื้นผิวของเราอะค่ะมันอาจจะทำให้แพ้ได้ง่ายก็ได้นะคือแนะนำว่าให้ทำตามขั้นตอนหรือว่าแบบเวลาที่มันพอดีดีกว่านะคะเนี่ยค่ะเหมือนเดิมค่ะทำเสร็จแล้วก็ล้างน้ำออกนะคะโอเคพอทำหน้าท้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำต้นแขนกันเลยดีกว่านะคะ ไหนเห็นชัดไหมคะ หน้าท้องสวยไหมคะ ซิกแพคไม่หายนะคะบอกเพื่อนๆไว้ก่อน เพราะว่าการทำ gb Spa หรือว่าเนี่ยใช้เครื่องนี้ค่ะมันเป็นการตีเฉพาะไขมันเท่านั้นนะคะมันไม่ได้ตีออกในเรื่องของกล้ามเนื้อเพราะถ้าเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยเออมันจะต้องโบท็อกซ์เนาะมันคนละเรื่องกันนะคะอันนี้คือทำงานของกล้ามเนื้อเท่านั้นนี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวกีวีนะคะจะไปทำต้นแขนให้เพื่อนๆดู โอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นต้นแขนครบเลยไหมคะขาหน้าท้องและก็ต้องเป็นต้นแขน ทุกอย่างทำเหมือนกันนะคะทุกอย่างทำเหมือนกันหมดเลยเราทำต้นแขนนะคะก็ฉีด นะคะฉีดแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบเจลนะคะเหมือนเดิมต้นแขนเนี่ยกีวี่จะทำแบบน้อยมากค่ะประมาณห้าทีเพราะว่ากีวี่ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของใต้ท้องแขนสักเท่าไหร่นะคะเหมือนเดิมค่ะกดเครื่องไปที่เลขห้านะคะแล้วก็วนไปที่ใต้ท้องแขน นะคะนี้วนลงนะคะวนลงวนลงแบบนี้ นะคะ จะบอกว่าเครื่อง Body Body Trio ตัวนี้นะคะหลายคนถามมาว่าพี่ค่ะพี่กีวี่ค่ะถ้าเกิดหนูซื้อไปเครื่องนึงแล้วเนี่ยหนูสามารถทำที่หน้าได้ด้วยหรือเปล่าบอกเลยนะคะว่าทำที่หน้าไม่ได้เพราะว่าคลื่นกระแสไฟฟ้ามันแรงถึงสิบเท่าอายกตัวอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆมีครีมทาหน้าหรือว่าเป็นครีมทาตัวจะเอาหน้าไปทาตัวไหมคะก็ไม่จะจะเอาครีมทาตัวมาทาหน้าไหมคะก็ไม่ใช่ไหมเออคือมันต้องใช้ถูกวิธีอ่ะเพราะว่าตัวเครื่องเครื่องเครื่อง Galvanic Body Trio ตัวเนี้ยคือมันมีกระแสไฟฟ้าของ Galvanic ถึงสิบเท่าฉะนั้นเราจะไปใช้ที่หน้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวหน้าพังนะคะเพื่อนๆก็เราก็ต้องซื้อแยกเนาะอ๋อเวลาวนนะคะวนแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งที่กีวี่จะบอกหลายคนถามมาอีกเหมือนกันว่าเนี่ยค่ะคือหนูซื้อเครื่องเอ่อ จี เอส Spa หรือว่าตัว Galvanic System นะคะเอ่อ Galvanic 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 ตัว จี เอส Spa เนาะไปแล้วคือเพื่อนๆถามว่าอ้าวแล้วมันมีหัวที่มันเป็นตัวสลายไขมันนะคะมันใช้ได้ไหมใช่มันใช้ได้ เนี่ยค่ะมันจะเป็นหัวแบบนี้ที่พี่ให้ดู นะคะเครื่อง body กับเครื่องสปาหน้านะคะคือมันจะเป็นหัวแบบนี้ที่ให้มานะคะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ค่ะแต่ว่าเออมันใช้อยู่ที่ฟังก์ชันที่สี่โอเคเพื่อนๆลองกดนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันใช้กับตัวเจลเนี่ยแหละค่ะแล้วถูเห็นไหมคะว่าการถูอ่ะมันมันต้องใช้เวลาเยอะมากเลย ดูดิคะ คือมันใช้ระยะเวลาในการถูแบบคือกว่าจะครบแขนน่ะแล้วมันก็เล็กมากด้วยอ่ะกีวี่จะใช้หัวเนี้ยที่หน้าในการตีกรอบหน้า V shape แต่ก็จะใช้กับตัวเจลที่ให้มานะคะแต่ว่าจะใช้หัวเนี้ยแทนในการตีกรอบหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะได้นะได้เหมือนกันแต่ว่าถามว่ามันเห็นผลช้ากว่าก็สิบเท่าอ่ะแต่ว่าตัว galvanic ตัวเนี้ยค่ะเอ่อตัวตัว body เนี่ยจะเห็นผลเร็วมากก็คือทำแป๊บเดียวก็เห็นผลแล้วยิ่งทำสามวันติดกันนะคะยิ่งเห็นผลหนักมากเลยอ่ะอ้อเทคนิคนะคะเวลาเพื่อนๆทำนะคะ แนะนำเลยถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็ทำไปเลยค่ะทีเดียวนะคะทำทั้งขาหน้าท้องและต้นแขนนะคะก็เราจะเสียเวลาให้กับตัวเองเนาะไม่ถึงชั่วโมงคิดซะว่าออกกำลังกายไปด้วยนะคะแต่ว่าเราลดต้นแขนนี่แหละก็คือไม่ต้องออกกำลังกายอยู่ห้องก็ทำสปาเอาก็ลดลงแล้วอะค่ะเนาะแล้วก็ เทคนิคนะคะเวลาทำนะคะทำอาทิตย์ละสามวันติดกันนะคะติดกันเพราะว่าเวลาไขมันที่มันแตกตัวแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่กลับมาเป็นก้อนหรือว่าจับมารวมตัวกันอีกในเมื่อพอเวลามันมันสลายไปแล้วอะค่ะวันนี้เออวันแรกวันที่สองมันก็สลายได้เยอะขึ้นพอวันที่สามเนี่ยมันก็จะสลายได้เต็มที่นะคะเวลาแนะนำที่นี่แนะนำนะคะทำเนี่ยทำสามวันติดเลยนะคะแล้วก็พักอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หน้าเราก็เริ่มใหม่ทำแบบนี้ค่ะทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสามวันเห็นผลแน่นอนก่อนทำนะคะเพื่อนๆใช้สายวัดวัดเลยค่ะวัดรอบแขนนะคะวัดรอบเอวนะคะและวัดรอบต้นขาทำทีละครึ่งตัวก็ได้ค่ะแขนแขนข้างหนึ่งเอวข้างหนึ่งแล้วก็ขาข้างหนึ่งเห็นผลชัดมากค่ะว่ามันเล็กลงจริงๆนะคะสิ่งที่กีวีเห็นชัดมากเลยนะคะก็คือ โอเคค่ะเดี๋ยวบอกก่อนเวลาเพื่อนๆทำเสร็จนะคะก็ล้างเจลเนี่ยออกให้หมดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวกีวีก็จะไปออกกำลังกายหรือว่าฟิตเนสนั่นเองซึ่งมันก็จะเห็นผลชัดมากขึ้นและเพื่อนๆนะคะก็ต้องทานน้ำด้วยนะคะหลังจากที่เพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะ มีตัวหนึ่งที่พี่จะบอกค่ะค่ะครีมตัวนี้ค่ะมันจะเป็นตัวโลชั่นนะคะเป็นตัวเอ่อ Dermatic นะคะ ageLOC เป็นตัวมาติเอ่อตัวเป็นตัว Dermatic Effect นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ดีเลยเพื่อนๆมี wrap อาหารนะคะหรือว่า wrap ที่มันเป็นตัว body หาซื้อที่ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็น wrap แบบเกี่ยวกับอาหารแบบแบบ wrap ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำเสร็จแล้วนะคะทาตัว Dermatic Effect ตัวนี้ค่ะซึ่งมันจะเป็นมันมันจะทำให้ในเรื่องของการเก็บงานนะคะการเก็บ shape ที่เราทำเป็นการเก็บสัดส่วนนะคะแล้วก็ แน่นอนเลยเนี่ยสิ่งที่เห็นผลชัดมากหลังจากที่ทำเสร็จแล้วผิวเนี่ยมันเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ มันผิวเอ่อผิวมันมันลื่นขึ้นแล้วมันก็ใสขึ้นแล้วเวลาที่เราจับหรือว่ากีวีขนาดใช้มือตัวเองจับเองอะยังรู้สึกเลยว่ามันเนียนขึ้นแล้วมันก็สัมผัสได้เลยว่าเปลือกส้มหรือว่าริ้วรอยรอยแตกรอยลายงานเนี่ยหายไป อย่าลืมนะคะ การทำสปาตัวเนี้ยมันลดในเรื่องของเซลลูไลท์นะคะไขมันแต่ว่ามันไม่ลดกล้ามเนื้อนะคะและก็เทคนิคนะคะที่กีวีจะบอกออกกำลังกายด้วยนะคะมีวินัยด้วยแล้วก็หมั่นทำด้วยอาทิตย์ละสามวันเห็นผลแน่นอนค่ะกีวี confirm สวยใส ทั้ง body หน้าและ body ตัว และก็สวยใสในเครื่องเดียวนะคะ ให้มาครบเลย ดูสิคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม C N A P C Moisture Mix ด้วยนะคะ เพราะเป็นตัวกระตุ้น โอเคค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้กีวีขอลาไปก่อนนะคะ ซึ่งกีวีคิดว่ากีวีบอกละเอียดมากเลยเนาะ จากการ request มาของน้องๆทั้งสองคนนะคะ โอเค ถ้ายังไงนะคะ วันนี้กีวีขอลาไปก่อน คลิปหน้านะคะ กีวีจะมาทำรีวิวสปาหน้านะคะ โดยการทำสปาทั้งหน้าเลยนะคะทางขั้นการดีท็อกซ์การใส่ทรีทเมนต์นะคะแล้วก็การเติมเต็มใต้ตานะคะแล้วก็การมาร์กหน้าด้วยเพราะว่ากีวีเป็นคนหน้าแห้งนะคะ โอเค ถ้ายังไงนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลตัวเองให้สวยงามนะคะ สวยวันนี้โกหกอายุตัวเองสิบปีในวันข้างหน้านะคะ ถ้าไงนะคะกีวีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย